아빠.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คริสNERDหนัง ในวันนี้ผมจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง Devils Stay ปีศาจปรสิต เป็นเรื่องราวของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจที่สงสัยเรื่องราวการตายของลูกสาวตนเองหลังจากพิธีไล่ขับผีและเขายังเชื่อว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ในระหว่างพิธีศพอันยาวนานสามวันนั้นตัวของเขาที่เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกับบาทหลวงก็ขัดแย้งกันว่าความจริงคืออะไรกันแน่โดยทั้งสองฝ่ายพยายามพิสูจน์จุดยืนของตนเองอีกทั้งยังหาทางช่วยเหลือชีวิตลูกสาวของตัวเองไว้นายแพทย์คนนี้และบาทหลวงนักขับผีจะมีมุมมองและแก้ไขปัญหากันอย่างไรติดตามได้ใน Devils Stay ปีศาจปรสิตสามารถรับชมได้แล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์เครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์และ เอส เอฟ Cinema ครับ ต่อไปนี้เป็นความรู้สึกของคริสNERDหนังหลังจากที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่อง Devils Stay ปีศาจปรสิตช่วงแรกของเรื่องปมและปัญหาของหนังเรื่องนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างมากแต่พอหนังดำเนินไปเรื่อยๆและคลายปมขึ้นเรื่อยๆความสมเหตุสมผลนั้นก็หายไปทันทีหากคุณดูหนังเรื่องนี้และต้องการความตื่นเต้นเร้าใจต้องการความสมเหตุสมผลที่ดีหนังเรื่องนี้ไม่สามารถมอบกับคุณได้เลยเหมือนเป็นหนังที่ขายหล่อบาทหลวงไล่ผีแต่ที่ยังดีหนังเรื่องนี้ยังมีความลุ้นระทึกอยู่บ้างนิดหน่อยอารมณ์และความรู้สึกของตัวละครนั้นถ่ายทอดออกมาได้ดีเพียงปมเนื้อเรื่องที่เรื่องราวเฉลยมานั้นดูเลอะเทอะเกินไปแต่โดยรวมยังถือว่าดูสนุกอยู่บ้างดังนั้นเองคริสNERDหนังมองว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่พอดูได้อยู่ในระดับกลางๆว่างๆก็ถอดสมองมาดูถ้าอยากได้ความตื่นเต้นเพียงเล็กน้อยภาพยนตร์เรื่อง Devils Stay ปีศาจปรสิตจะตอบโจทย์คุณในเรื่องนี้ครับหากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้และอย่าลืมติดตามเพจ Facebook TikTok และ Lemon แปด เพื่ออัปเดตข่าวสารและคอนเทนต์การรีวิวสนุกๆเพิ่มเติมจากคริสNERDหนังแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้าขอบคุณที่รับชมครับ